เธอสองคนควรจะตายนะ
เอก อย่าทำอะไรคุณเพลงนะ ถ้าจะทำ ก็ทำเราคนเดียว
มันคือเพลงจริงๆสินะ คนที่วันบอกว่ารักมาตั้งนาน ก่อนที่จะมาเจอเรา
ใช่ คุณเพลงคือคนที่เรารัก
แล้ววันมาแต่งงานกันเราทำไม
ก็บอกแล้วไง เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณเพลง แล้วเราก็คิดว่า ถ้าคุณเพลงเห็นข่าวงานแต่งของเรา คุณเพลงจะมา
พอ หยุดทำร้ายเราสักทีอ่ะ
เราหยุดนานแล้วเอก เอกนั่นแหละที่ไม่หยุดอะ เอกนั่นแหละที่ทำร้ายตัวเองอะ เราบอกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าเอกยื้อเราไว้อะ เอกจะยิ่งเจ็บเอง ในเมื่อตอนนี้เอกรู้ความจริงทุกอย่างแล้วอะ มันก็ถึงเวลาแล้วไหม ที่เอกจะต้องยอมรับความจริงอะ ปล่อยเราไปเถอะนะ อย่าพยายามทำอะไร ให้เรากลับไปหาเอกเลย เอกทำมามากพอแล้ว พอได้แล้ว
วันละเขามากเลยใช่ปะ
ใช่ เรารักคุณเพลงมาก เรารักมาตลอด แล้วเราก็จะรักตลอดไปด้วย
ได้ เราจะปล่อยวันไป แต่เราจะทำสิ่งที่เราเคยบอกวันไว้เหมือนกัน
เอกอย่า เอก พ่อ ทำไมทำแบบนี้
คุณเพลง คุณเพลงโทรเรียกรถพยาบาลเขาต้องคอยห้ามเลือด คุณเพลง ตั้งสติ คุณเพลง คุณเพลงฟังเขาก่อน
นี่เอกนะไม่ใช่พ่อ ถ้าคุณช้า เอกอาจจะไม่รอดเหมือนพ่อคุณก็ได้ ตั้งสติแล้วเรียกรถพยาบาล
ให้แลกอะไรก็พร้อมเพื่อให้ มีเธอ เขียนเพลงนี้ ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ว่าทุกที่ในใจฉัน นั้นมีเพียง